สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีมังกรค่ะ ลัคนามังกรก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนธันวาคม 63 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่น อาจารย์ขอเปิดไพ่กันก่อนนะคะ เราเดินทางกันมาถึงเดือนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ของปี 2563 ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ และขอต้อนรับท่านที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะอาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของภาพรวมดวงชะตากันก่อนสำหรับดวงชะตาชาวราศีมังกร อาจารย์บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ ปลายปีนี้คุณจะมีโชคดีทางด้านการเงินนะคะผนวกกับในเรื่องของการงานก็ดีด้วยเช่นเดียวกัน อาจารย์ให้ในเรื่องของการเงินและการงานเต็ม10เลยนะคะ ปลายปีนี้จะเป็นปีแห่งโชคลาภและความสำเร็จนะคะ คุณจะมีโอกาสได้รับเงินสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางท่านเนี่ยจะผนวกกับโชคที่มาจากเรือนพันธุนะคะเรือนพันธุเนี่ยดีมากๆมีโชคดีในบ้านในครอบครัว บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ได้เงินสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่บุพการี หรือเงินจากมรดกตกทอดนะคะ มาสร้างเนื้อสร้างตัวลงทุนทำธุรกิจ บางท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ของการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะได้โปรเจกต์ดีๆเข้ามานะคะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้เข้ามาแบบไม่ยากเลยนะคะ บางท่านถ้าทำในเรื่องของธุรกิจการค้าเนี่ยโอกาสดีลงานกับนะคะนักธุรกิจหรือว่าโอกาสของการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คุณมีโอกาสของการได้แสดงความสามารถหรือการต่อยอดธุรกิจออกไปนะคะ ช่วงนี้จะเริ่มที่จะมีคนรู้จักคุณออเดอร์เข้ามารัวๆหรือเริ่มที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์ของธุรกิจการค้าทำให้นะคะ โอกาสในการสร้างรายได้ดีขึ้นมาตามมาด้วยนะคะ มาดูต่อในเรื่องของเรือนสหัชชะ การพูดคุยกับหุ้นส่วนคู่ค้าเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณควบคุมเกมได้ดีมากๆ คุณมีความ รอบคอบ คุณมีการวางแผนที่ดี ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจรจาการลงทุน การติดต่อลูกค้าการประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี หรือการดีลงานในเรื่องของธุรกิจนะคะ คุณสามารถเจรจาได้ คุณสามารถ ควบคุมในเรื่องของธุรกิจการค้าได้ ถือว่าเป็นการเจรจาที่ดีมีโอกาสของความสำเร็จตามมาด้วยนะคะสำหรับในด้านของเรือนสหัชชะผนวกกับปัตตนิเนี่ยบอกเลยว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ดีลงาน2อย่างในเวลาเดียวกันนะคะแต่คุณก็สามารถประคับประคองสถานการณ์นะคะแล้วก็ทำมันออกมาได้เป็นอย่างดีนะถึงแม้ว่าช่วงจังหวะแรกคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลหน่อยหรือคุณอาจจะไม่มั่นใจในทีมของคุณลูกน้องบริวารไม่มั่นใจในความสามารถของเขาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าให้เขาแสดงความสามารถอย่างเต็มที่นะอาจารย์ว่าโชคอย่างหนึ่งก็คือโชคที่มาจากลูกน้องก็เช่นเดียวกันนะเขาจะทำงานได้ดีเกินคาดเลยแหละทำให้ผลของงานที่ออกมาที่คุณคิดวิตกกังวลเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นโอกาสที่ความสำเร็จตามมาด้วยนะคะมันจะพลิกสถานการณ์จากที่คุณคิดว่ามันอาจจะไม่ได้อาจจะแย่หรืออาจจะทำไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ได้เห็นว่าเรื่องนี้คุณก็ทำมันได้ดีเช่นเดียวกันเรือนลาภาบอกเลยว่าใจเย็นๆนะคะบรรยากาศหรือในด้านของการงานมันอาจจะกดดันในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่ามันถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้คุณพึงพอใจเลยแหละเพราะว่าผลตอบแทนหรือแม้กระทั่งในด้านของรายได้เข้ามาเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเข้ามาอย่างต่อเนื่องซะด้วยซ้ำนะคะเดือนนี้ถามว่าระวังสิ่งใดเป็นพิเศษนะคะอาจารย์บอกเลยว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะบางครั้งบางทีอย่างที่บอกว่า อาจจะมีความรู้สึกว่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ขึ้นลงง่ายๆหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าอารมณ์แปรปรวนนะคะหรืออาจจะมีเรื่องเข้ามากระทบทำให้คุณปรี๊ดประหลอดแตกได้ดังนั้นเนี่ยพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะแล้วก็อย่าคิดมาก นะคะคิดวิตกกังวลอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะทำให้คุณหงุดหงิด แล้วก็ทำให้ทีมของคุณหงุดหงิดไปด้วยดังนั้นเนี่ยพยายามคุมเกมมันให้ดีถ้าเรารู้สึกว่าเราร้อนพยายามคุมเกมให้เย็นลงแล้วคุณจะ manage มันได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูไพ่ใบสรุปกันเลยนะคะสำหรับเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามันโชคดี Lucky in Game นะคะเงินดีการงานดีออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆคนที่นะคะสมัครงานเอาไว้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นงานเข้ามาให้นะคะอาจจะแนะนำงานให้หรืออาจจะฝากงานให้หรือถ้าคุณไปสอบก็จะมีเกณฑ์ของการที่เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคุณจะมีเกณฑ์ได้งานดังนั้นเนี่ยการจะทำสิ่งใดก็ตามชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้ขอให้นะคะให้คุณระมัดระวังมีความรอบคอบบริหารจัดการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของระบบระเบียบชีวิตของคุณให้ดีเซตระบบของคุณให้ดีอาจารย์มองว่าอะไรที่คุณนะคะมันยังไม่เกิดขึ้นหรือมันอาจจะเป็นความวิตกกังวลของคุณมากจนเกินไปนั้นควรตัดออกนะคะเพราะมันจะบั่นทอนกำลังใจของคุณทำให้มันดีทุกสเต็ปทุกย่างก้าวซึ่งอาจารย์ว่าคุณเอาอยู่นะคะ มาเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานกันเลยนะคะ อันดับแรกอาจารย์ขอพูดถึงในส่วนของคนที่สมัครงานกันก่อนนะเจอสนามแข่งที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวคู่แข่งเยอะดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีความเตรียมความพร้อมที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถพิเศษที่ต้องโดดเด่นนะคะการเจรจาดีการวางตัวดีให้เป็นที่รักนะคะคุณจะมีโอกาสการสัมภาษณ์งานแล้วถูกตาต้องใจผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะคุณแสดงความเป็นตัวตนของตนเองนะคุณอย่าไปประดิษฐ์หรือว่าคุณอย่าพยายามทำให้เหมือนใครนะคะแสดงความเป็นตัวเองที่สุดเป็นธรรมชาติของเราซึ่งอาจารย์มองว่าคุณจะมีเสน่ห์นะในเดือนนี้ทำให้คุณสามารถที่จะได้งานจากหนึ่งความรู้ความสามารถของคุณแล้วก็บุคลิกภาพก็ต้องดีด้วยอาจารย์มองว่าทั้งสองอย่างนี่แหละจะนำพาโอกาสที่ดีในด้านการงานมาให้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำบอกเลยว่าช่วงนี้การแข่งขันค่อนข้างสูงไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของการที่แข่งขันในเรื่องของผลงานนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานของตนเองนะคะแต่เดือนนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าความมีเสน่ห์ของเรานี่แหละไม่ว่าคุณจะเจรจากับใครนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นที่รักผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูทำให้บรรยากาศที่มันยากๆเนี่ยคุณสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับนักธุรกิจการค้าอย่างที่อาจารย์บอกนะคุณจะมีเกณฑ์ของการเจอคู่แข่งเยอะหรือสนามแข่งในเรื่องสภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการที่เราต้องตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลนะคะเอกสารการศึกษาตลาดการวางแผนให้ดีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับการเจรจาไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าของเรานะคะปิยวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ พูดจาอะไรขอให้ตรงไปตรงมาแล้วก็อยู่บนหลักของความถูกต้องอาจารย์มองว่าสถานการณ์ในการที่คุณจะไปดีลงานไปเจรจางานมันจะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอาจารย์ขอดูในส่วนของภาพรวมสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจหรือภาพรวมทางด้านของการงานนะคะ ในเดือนนี้จะสำเร็จได้ก็ด้วยไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ความละเอียดรอบคอบของตัวเราเองนี่แหละนะคะความเที่ยงตรงความยุติธรรมของคุณจะนำพาโอกาสของความสำเร็จมาให้แล้วก็ความเป็นผู้นำของตัวเราเองอาจารย์ขอเตือนนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกกังวลใจนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณค่อนข้างมีความกังวลใจมากจนเกินไปหรือเขาเรียกว่าเครียดไปก่อนล่วงหน้าบางอย่างมันอาจจะต้องอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสมของมันดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าให้คุณประคองสถานการณ์ต่างๆแก้ไขปัญหาด้วยไหวพริบปฏิภาณแล้วสิ่งต่างๆจะสามารถสำเร็จได้นะคะอย่างที่คุณพึงพอใจได้แน่นอนนะคะ มาเจาะลึกกันต่อในด้านการเงินกันเลยนะคะ การเงินในครอบครัวเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะในเดือนนี้ ใครที่มีหนี้สินคุณจะเคลียร์ปัญหานะคะทางด้านการเงินได้ เคลียร์ปัญหาหนี้สินได้ หรือใครที่ถูกหยิบยืมเงินนะคะ ลูกหนี้ไม่คืน เดือนนี้จะเก็บเงินได้ จะได้รับเงินคืนนะ และสำหรับใครที่จะเจรจาในด้านการเงินในเดือนนี้ อาจารย์บอกเลยว่าจะมีเกณฑ์ของการเจรจาแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเจรจาลงทุนธุรกิจการค้า หรือเจรจาในเรื่องของโปรเจกต์อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นนะ คุณจะได้รับผลกำไรหรือคุณจะได้รับการแบ่งสรรปันส่วนทางด้านการเงินที่ดีมากๆ ใครที่ติดขัดมีปัญหาทางด้านการเงินมานาน เดือนนี้คุณจะรอดนะคะ คุณจะมองเห็นโอกาสทางด้านการเงิน แล้วสภาพการเงินในบ้านในครอบครัวจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆ บางคนบางท่านเนี่ยชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์มีโชคดีเข้ามานะคะ พันธุบอกเลยว่าด้านการเงินเนี่ยโดดเด่นจริงๆ จะถือว่ามีโชคทางด้านการเงินเข้ามานะคะ สำหรับความรักกันบ้างคนโสด อาจารย์ขอดูในส่วนของคนโสดสนิทกันก่อนนะคะ คนโสดสนิทช่วงนี้จะค่อนข้างเบื่อ นะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะมีใครเป็นพิเศษใดๆนะคะ มีความรู้สึกว่า รักตัวเอง in love กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น ดูดีมีเสน่ห์นะคะสำหรับในเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์มองว่าค่อนข้างเบื่อเบื่อถ้าใครเข้ามาก็คุยได้นะคะ คุยได้เป็นเพื่อนได้เป็นพี่น้องกันได้ แต่มีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยอยากที่จะสวยโสดแล้วหันมารักตัวเองมากกว่าที่จะมีใคร นะ อาจารย์ขอดูว่าจะมีคนเข้ามาบ้างไหมนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าจังหวะนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามัน lucky in game ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะมุ่งมั่นไปด้านของการงานการเงินซะมากกว่า คนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็จะหัวหมุนไปกับในเรื่องของการลงทุน การเจรจาธุรกิจการค้า คนที่ทำงานประจำช่วงนี้ก็จะงานเยอะหน่อย มีงานต้องเคลียร์เยอะ บางคนก็ต้องเดินทางเยอะ หรือต้องจัดการเจรจากับลูกค้าค่อนข้างเยอะนะ มีโอกาสของการเจอคนมากมายมากยิ่งขึ้น แต่ก็อาจจะยังไม่ถูกตาต้องใจ เขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนกับความรู้สึกว่า คุณอยากที่จะหันมาดูแลหัวใจของคุณให้มันเข้มแข็ง ให้มีความพร้อมที่สุด เขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่ เบื่อความรักก็ว่าได้ แต่มันดีกับตัวเรานะ เพราะว่าคุณจะรักตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดที่กำลังคุยอยู่ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะจะเดินหน้าดีหรือเปล่า อาจารย์มองอย่างนี้นะคะช่วงจังหวะเนี้ยคุยกันอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มช้าลง นะคะมันเริ่มมีความรู้สึกว่ามันไม่ไปหน้ามาหลังมันหยุดชะงักลงไปมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากเดินต่อหรือกำลังรอดูจังหวะบางสิ่งบางอย่างหรือดูความพร้อมบางอย่าง กับคนที่คุณกำลังคุยอยู่ อาจจะเป็นฐานะทางบ้าน นะคะ ฐานะสังคมฐานะทางบ้านทำให้คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูนิ่งๆไป หรือเขาอาจจะดูนิ่งๆไป เขาอาจจะมีเกณฑ์ของการที่หันหลังให้กับความรู้สึกความสัมพันธ์ อาจารย์มองเลยว่าเดือนนี้ไม่คุณก็เขานะคะอาจจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์อาจจะมีเป้าหมายใหม่ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ไปรู้จักคนใหม่เริ่มคุยใหม่ ก็ด้วยความที่ว่าเดือนนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าเนื้อหอมนะจุดจังหวะเนี้ยอย่างที่บอกว่าเรือนปัตตนิเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่ทำอะไรหลายอย่าง หรือทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันช่วงจังหวะเนี้ยคนที่กำลังคุยอยู่ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ มีคนมาจีบนะคะรถไฟชนกันหรือคุณก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้คุณขอดูก่อนเป็นช่วงจังหวะของความเสน่ห์เนื้อหอมนะคะอาจารย์ขอดูบทสรุปนี้ นะกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณจะคุยกับเขาต่อหรือเปล่า นะคะ อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะดูในส่วนของความ ฐานะ ทางสังคมฐานะทางด้านการเงินเป็นหลักเลยซึ่งสองคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกัน นะคะคุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งที่มีความพร้อมที่สุด เพราะคุณต้องการคบหรือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจจริงๆนะชาวราศีมังกรเพราะว่าด้วยความที่ว่าชาวราศีมังกรชอบความ perfect นะคะชอบความ perfect ชอบความสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะมาคุยกับเราหนึ่งก็ต้องเก่งมีความรู้ความสามารถนะคะมีฐานะสมน้ำสมเนื้อกันหรือเรียกได้ว่าเป็นศีลเสมอกันดังนั้นเนี่ยจะเป็นจุดจังหวะของเดือนนี้ที่คุณต้องเลือกระหว่างใครคนใดคนหนึ่ง นะคะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้คุณสามารถที่จะเลือก นะคะคนที่ถูกใจถูกตาต้องใจที่สุดได้นะคะ สำหรับคนมีคู่กันบ้าง บางคู่ก็เพิ่งคืนดีกันนะคะบางคู่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะต้องมีบางอย่างที่ต้องปรับตัวเข้าหากันแต่ปรับตัวกันแล้วเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะอาจารย์มองว่าต่างคนก็ต่างรู้จักกันมากยิ่งขึ้นทะเลาะกันครั้งนี้หรือว่างอนกันครั้งเนี้ยคุณก็ปรับตัวเข้าหาเขาเขาก็ปรับตัวเข้าหาเรานะคะพูดคุยกันเข้าใจ มากกว่าเดิมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่ามุมมองในด้านความรักของคุณโตขึ้นด้วย นะเส้นทางความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันโตขึ้นด้วยทำให้คุณสามารถที่จะประคองความรัก ได้อย่างมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นคุณ สามารถผ่านอุปสรรคบททดสอบมาด้วยกัน ทำให้บรรยากาศในเดือนนี้อาจารย์มองว่าบรรยากาศความรักน่ะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ช่วงนี้ถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะชาวราศีมังกรเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าทั้งคุณแล้วก็คู่สามีภรรยาของคุณเนี่ยอาจจะเหนื่อยกับงานทั้งคู่ นะอาจจะมีความรู้สึกว่าเครียดทั้งคู่อันนี้ต้องระวังในเรื่องสุขภาพนะบางครั้งบางทีเราอาจจะพักผ่อนน้อยมีความเครียดพูดคุยกันค่อนข้างน้อยนะแต่ในด้านความสัมพันธ์เนี่ยอาจารย์ยังมองว่ามันอิ่มมันเต็มอยู่ต่างคนก็ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน support สนับสนุนซึ่งกันและกันได้ดีนะคะอาจารย์บอกเลยว่าหาโอกาสว่างที่จะพักผ่อน relax ตัวเองด้วยนะคะขอดูบรรยากาศภาพรวมนะคะความรักหรือในสถานการณ์ครอบครัวจะเป็นอย่างไร อย่างที่บอกบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ที่ดินจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกำลังอยู่ในช่วงของการขยับขยายธุรกิจดังนั้นในต่างคนก็ต่างเครียดคิดมากคิดวิตกกังวลในเรื่องของการงานนะคะบางครั้งบางทีนะคะช่วงจังหวะเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปติดต่อลูกค้าไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านหรือว่าคุยกันน้อยลงอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการเติมเต็มความรักความรู้สึกนะเดือนนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของอย่างอื่นนะส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้คุณห่างเหินกันหรือมีเวลาให้กันน้อยลงดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าให้เติมเต็มความหวานเติมเต็มความรักนะคะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยให้นึกถึงใจเขาใจเราอย่าอารมณ์แปรปรวนบ่อยนะคะบางทีไม่ได้อย่างใจคุณก็งอนง่ายนะคะคุณก็อาจจะหงุดหงิดหรืองอนเขาได้ง่ายๆดังนั้นเนี่ยจังหวะเนี้ยนะคะเป็นอะไรที่ต่างคนก็ต่างหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะถ้าคุณรู้สึกผิดคุณก็ต้องนะอาจจะปรับตัวเข้าหาเขาหน่อยหรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณห่างเหินกับคู่รักนะคะคู่สามีภรรยาคุณอาจจะต้องเติมเต็มความหวานให้เขาหน่อยคุณเดินทางบ่อยก็อาจจะต้องเขาเรียกว่า ถ้ามีเวลาช่วงหยุดพักก็ให้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้นอันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะอาจารย์ไม่กังวลเลยในเดือนนี้นะคะความสัมพันธ์ดีแล้วก็การงานกำลังดีทั้งคู่นะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะ อันดับแรกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการค้าการทำธุรกิจ หรือการติดต่องานกับใครอันนี้ต้องดูกฎดูระเบียบดูข้อปฏิบัติ นะคะตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องไว้ก่อน ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะเจอปัญหาได้ แล้วก็ช่วงนี้อย่าขับรถเร็วนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะขับรถเร็วใจร้อนแล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์อย่างที่อาจารย์บอกนะคะเพราะมีเกณฑ์ของการที่ปรี๊ดง่ายอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนง่ายนะคะถ้าคุณควบคุมในเรื่องของอารมณ์ได้ดี อาจารย์มองว่าเดือนนี้คุณจะคุมเกมได้ดีมากยิ่งขึ้น ใครที่ติดขัดปัญหาในเดือนนี้บอกเลยว่าคุณจะเจอทางออกที่ดี นะคะคุณจะดีขึ้นคุณจะปรับตัวดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การงานการเงิน นะคะช่วงนี้ งานเยอะนะคะหัวหมุนกับเรื่องการงานเยอะเดินทางค่อนข้างบ่อยก็อย่าลืมระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของตนเองด้วยแล้วก็ของคนที่อยู่ในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะถือว่าเป็นเดือนที่คุณทำงานเต็มที่จริงๆแต่ผลออกมาเนี่ยดีนะคะดีเกินคาดซะด้วยซ้ำอาจารย์ก็ขอให้เงินเฮงๆปังๆงานก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ท่านจะสรุปผลอย่างไรสำหรับดวงชะตาชาวมังกรนะคะ ไพ่ใบที่1 Harmony ค่ะบางอย่างบางจังหวะมันมีช่วงเวลาของมันนะคะอย่าไปเร่งจังหวะหรืออย่าไปลัด ขั้นตอน ทำตามระบบระเบียบไปพยายามประคับประคองสถานการณ์แก้ไขปัญหาหน้างานไปพยายามประคับประคองทีมของตนเองไปอาจารย์มองว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้นะคะ Love ค่ะในเดือนนี้นะมีความรู้สึกว่าในด้านความรักสำหรับบางคู่ที่ห่างเหินกันก็ต้องมาเติมเต็มความหวาน นะคะหรือถ้ารักกันอยู่แล้วเดือนนี้จะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ complete ค่ะสิ่งที่คุณทำในเดือนนี้จะสำเร็จดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะดังนั้นใครที่กำลังมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นงานใหม่ที่ได้รับเข้ามานะคะการลงทุนการติดต่อการค้าใหม่ๆที่คุณกำลังกังวลใจอยู่คุณจะทำสำเร็จนะคะแล้วออกมาได้ดีซะด้วยนะคะ ไพ่พระศิวะนะคะความกล้าหาญคอรัชเดือนนี้ต้องพกความมั่นใจมาเต็มที่เต็มกระเป๋านะคะลุยกับมันเต็มที่อย่างที่บอกว่าแสดงความสามารถศักยภาพของคุณให้เต็มที่อาจารย์มองว่าชาวราศีมังกรในเดือนนี้โชคดีมากๆนะคะได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้แสดงความสามารถเต็มที่แล้วก็ผลของงานออกมาดีซะด้วยดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะพระคาถาที่อาจารย์แนะนำจะเป็นพระคาถาชินบัญชรพาหุงมหากา นะคะการเจรจาในเดือนนี้เป็นคุณมากๆเป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูอาจารย์แนะนำพระคาถาเงินล้านพระคาถาเมตตามหานิยมสวดเสริมสิริมงคลสำหรับตนเองนะคะสำหรับใครที่ติดขัดปัญหานะอาจารย์แนะนำสวดมนต์นะคะบทพระคาถาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะสวดเสริมสิริมงคลสิ่งไหนที่ติดขัดเป็นปัญหาจะมาลายหายสิ้นไปจะยังผลให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะสำหรับในด้านของการทำบุญเดือนนี้นะโดดเด่นนะคะการทำบุญกับบุพการีคุณพ่อคุณแม่เรือนพันธุความกตัญญูนะคะจะเป็นเครื่องหมายที่ห่อหุ้มคนดีนะคะจะทำการสิ่งใดคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆชาวราศีมังกรให้ดวงดีตั้งแต่ปลายปีเลยอาจารย์ก็ขอให้คุณนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังทุกประการนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกันและท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลสามารถติดต่อแอดไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้นะคะอาจารย์ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักหรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงชะตาดวงประจำเดือนนะคะดวงครึ่งปีหลังดวงครึ่งปีหน้ารู้ก่อนวางแผนก่อนดูแบบจุกจุกจุใจตามสไตล์อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ